สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้มาดูเจ้า สามสองศูนย์ ดี ทู ครับกับการเคลียร์ริ่งต้นไม้ หักต้นไม้ลงนี่กับงานถนนสี่เลนครับนี่ขยาย ถนนสี่เลน ระวังเด้อตา นี่ หักลงทีละกิ่งทีละกิ่งครับ อันตรายมาก หนุ่มกิวครับหนุ่มกิว เออ แมวเล่นไม้ หักลงทีละนิดทีละนิด ถอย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 ไป กับงานถนนสี่เลนครับตรงนี้ นี่ อ้าวจะดีดใส่เราหรือเปล่า อ้าวถอยไปถอยไป กดลงกดลงกดลง นี่เรียบร้อยครับ ต้นขี้เหล็ก มันขี้เล่น มันหยอกมันหยอก <laughs> นี่หมามาหยอก โอ้ เล่นกับไม้แล้วหมา อือ สามศูนย์ ดี ทู เชิญดินุ๊ก ถูกไหม เอา เราจะตัดเอามั้ง ครับผม ดันมาไว้นี่ดันมาไว้นี่ อ๋อเดี๋ยว ตัดทำฟืนบ่ เสียเอาทำฟืนบ่
โอ้ยจัดง่ายคนขอ
อ๋อทำฟืนเผาถ่านเนาะ ก็เริ่มงานวันแรกครับวันนี้กับการเคลียร์ริ่ง ข้างทาง คือ ยังยาย อ๋อแมคโครมันเก่ง อ๋อแมคโครมันเก่งยายว่างั้นแหละ งั้นคนขับเก่งกว่าแมคโครเนาะ
นี่ละรักแนวเขา
ครับ
นี่ละนี่รักนี่ละ
หลักแนวป้าป้าอยู่มองไหน
เออทางหลวงเขามาวัดไหนวางออกอยู่
อ๋อนี่ป้าป้าอยู่ตรงนี้เลยบ่
เออ
ท่อเมนอ่ะ
พอนี่ทอเมน
ท่อ ท่อเมนอยู่ไหน
อยู่นี่
อู้โมเมนสิ
นี่ทอเมนแต่ว่าไอ้จูนอยู่ในเงาเลยอยู่ในเงาตัวนี้
อ๋ออยู่ใน
สมัยแต่มันเป็นเด็กสมัยแต่มันเป็นเล็กๆมันคอแขนนี่เด้
ครับครับ
อันนี้มันมันสิบปีแล้วนี่สมัยมาอยู่นี่มันมันละมันเท่าแขนนี่แหละ
อ๋อ อ๋อ
แต่มันอยู่ลึกประมาณหนึ่งเมตร
โอ้ลึกมาก
แถวนี้นะ
ครับ
เออ
โอเคลึกมากก็ไม่ไม่น่าโดน
เออ อยู่ลึกประมาณหนึ่งเมตรนี่แหละ
ครับ
แถวนี้นะมันจะถึงไหม
ถึงต้องเอาออกทั้งเส้นแหละ
แม่นดิ
ครับเดี๋ยวต้องรื้อออกรื้อออกแล้วทำใหม่
อ๋อ
ครับเพราะว่าเราขยายมาถึงนี้อยู่แล้ว
อันเดียวมือเอื้อนจะคอยให้เพิ่นเอาไปไว้หัน
ครับครับเดี๋ยว
เดี๋ยว
เย็นนี้ฝากแมคโครไว้แถวนี้แหละ
เออนั่นแหละ
ครับ เอาดันลงไป
เดี๋ยวหันเอาไปไว้หันก็ได้นะ
ดัน ครับได้ ทางนั้นมันโล่งอยู่ไว้ได้อยู่
จ้า
อ่าเติมคิว กับการ เคลียร์ริ่ง ไหล่ทาง งานขยายถนนสี่เลน โอ้อาจารย์สามารถซื้อ ยาชูกำลังมาให้ตอนเย็นจะนอนหลับไม่คืนนี้ อ้าว มาเนี่ยอาจารย์สามารถก็รอน้ำมัน น้ำมันไม่มาวันนี้ก็เลยได้มา เป็นคนช่วยขยับป้ายขยับ ไฟจราจร เอา ยาวไป โอ้รถเยอะช่วงเย็นนี่ น่าจะได้เลิกงานแล้วครับนี่ รถเยอะจัด ก็ อีกประมาณ สิบนาทีก็เลิกงานแล้วครับเอาหาที่จอดให้รถแมคโครกันคลิปนี้ก็ พอจบเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ